เพราะเป็นทางเที่ยวของน้ำนะคะ อันนี้คือน้ำนะคะ ไหลไหลไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไหลไปเลยนะคะ ไหลไป บางครั้งก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็จะได้จับปลากันนะคะ <laughs> ถ้าตกไม่หยุดได้จับแน่นอนนะคะ ได้จับแน่นอนปลาหน้าบ้านเลยนะคะ บางครั้งก็รอนะคะ รอจับหน้าบ้านเลยนะคะ จับปูนานะคะ ปูนาเยอะมากค่ะตอนนั้นมานะคะ จะผ่านหน้าบ้านลองน้ำใส่กระมังมาใช้นะคะเพื่อนๆเนาะ ไม่มีที่ไปน้ำ ก็ต้องผ่านทางนี้นะคะ บางครั้งก็เจอปลานะคะปลาดุกเพิ่มมาเยอะเลยนะคะเพื่อนๆเที่ยวทางนี้ตลอดนะคะเพื่อนๆ ใจมีก็ปูนานะคะ ไหลมาตามน้ำมีปลาบ้างนะคะเพื่อนๆอยู่หน้าเลยนะคะก็จะเป็นทางลงของน้ำพอดีนะคะ น้ำจะเที่ยวทางนี้ตลอดนะคะเพื่อนๆ ใจมีก็เป็นแอ่ง เหมือนกับเป็นสระใหญ่นะคะ ไหลลงไปนะคะเพื่อนๆ ก็จะผ่านเส้นนี้นะคะ ผ่านตรงนี้ไปเลยนะคะ เที่ยวทางนี้ตลอดนะคะเพื่อนๆ ใจมีก็หน้าบ้านนะคะ ก็พอดี เต็มแล้วค่ะ เต็มแล้วนะคะ เต็มแล้วก็ บางครั้งก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็จะได้จับปลากันนะคะ <laughs> ถ้าตกไม่หยุดได้จับแน่นอนนะคะ ได้จับแน่นอนปลาหน้าบ้านเลยนะคะ หน้าบ้านนะคะ ก็พอดี เต็มแล้วค่ะ เต็มแล้วนะคะ เต็มแล้วก็ เป็นแอ่ง เหมือนกับเป็นสระใหญ่นะคะ ไหลลงไปนะคะเพื่อนๆก็จะผ่านเส้นนี้นะคะ ผ่านตรงนี้ไปเลยนะคะ ไม่มีที่ไปน้ำ ก็ต้องผ่านทางนี้นะคะ บางครั้งก็เจอปลานะคะปลาดุกเพิ่มมาเยอะเลยนะคะเพื่อนๆบางครั้งก็รอนะคะ รอ จับหน้าบ้านเลยนะคะ จับปูนานะคะ ปูนาเยอะมากค่ะตอนนั้นมานะคะ จะผ่านหน้าบ้านนะคะ ไหลไปตามทางนะคะเพื่อนๆเนาะ ตกแรงนะคะเพื่อนๆนะคะ ตกแรงนะคะ เสียดายก็เลยหน้าบ้านนะคะ ก็พอดี เต็มแล้วค่ะ เต็มแล้วนะคะ เต็มแล้วก็ เพราะเป็นทางเที่ยวของน้ำนะคะ อันนี้คือน้ำนะคะ ไหลไหลไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไหลไปเลยนะคะ ไหลไป เอาเตรียมไว้ล้างของนะคะเพื่อนๆเนาะ เสียดายไม่มีที่จะลองนะคะ ไม่มีที่จะลองนะคะ หมดเลย ลองเต็มหมดเดียวทางนี้ตลอดนะคะเพื่อนๆ ใจมีก็รับชมนะคะ ฝนตกมากเลยนะคะ เพื่อนๆช่วงนี้นะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เลยนะคะ ไหลเมื่อวานตกหนักมากเลยนะจ๊ะเพื่อนๆนะคะทุกคนนะคะ บางครั้งก็จะมีรองน้ำใส่กระมังมาใช้นะคะเพื่อนๆเนาะ บางครั้งก็รอนะคะรอจับหน้าบ้านเลยนะคะจับปูนานะคะ ปูนาเยอะมากค่ะตอนนั้นมานะคะจะผ่านหน้าบ้านแช่ของมั่งนะคะเสียดายน้ำนะคะ เสียดายน้ำมากเลยค่ะน้ำเยอะนะคะเวลาตกลงมานะคะก็จะผ่านบางครั้งก็รอนะคะรอจับหน้าบ้านเลยนะคะจับปูนานะคะ ปูนาเยอะมากค่ะตอนนั้นมานะคะจะผ่านหน้าบ้านเลยนะคะ ไหลเมื่อวานตกหนักมากเลยนะจ๊ะเพื่อนๆนะคะทุกคนนะคะ บางครั้งก็จะมีบางครั้งก็ได้นะคะเดี๋ยวก็จะได้จับปลากันนะคะ <laughs> ถ้าตกไม่หยุดได้จับแน่นอนนะคะได้จับแน่นอนปลาหน้าบ้านเลยนะคะที่รับชมนะคะ ฝนตกมากเลยนะคะเพื่อนๆช่วงนี้นะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเอาเตรียมไว้ล้างของนะคะเพื่อนๆเนาะ เสียดายไม่มีที่จะลองนะคะไม่มีที่จะลองนะคะหมดเลย ลองเต็มหมดนะคะ ไม่มีที่ไปน้ำ ก็ต้องผ่านทางนี้นะคะ บางครั้งก็เจอปลานะคะปลาดุกเพิ่มมาเยอะเลยนะคะเพื่อนๆแอ่ง เหมือนกับเป็นสระใหญ่นะคะไหลลงไปนะคะเพื่อนๆก็จะผ่านเส้นนี้นะคะผ่านตรงนี้ไปเลยนะคะ หน้าบ้านนะคะ ก็พอดี เต็มแล้วค่ะเต็มแล้วนะคะเต็มแล้วก็ ลองน้ำใส่กระมังมาใช้นะคะเพื่อนๆเนาะ เที่ยวทางนี้ตลอดนะคะเพื่อนๆ ใจมีก็หน้าบ้านนะคะ ก็พอดี เต็มแล้วค่ะเต็มแล้วนะคะเต็มแล้วก็ ลงไปข้างล่างเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เอาเตรียมไว้ล้างของนะคะเพื่อนๆเนาะ เสียดายไม่มีที่จะลองนะคะไม่มีที่จะลองนะคะหมดเลย ลองเต็มหมดลองน้ำใส่กระมังมาใช้นะคะเพื่อนๆเนาะ ปูไม่ต้องพูดถึงปูยิ่งเยอะนะคะ หอยปูปลานะคะจะผ่านมาเลยค่ะเขาจะลงไปตามน้ำลงไปข้างล่างเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่บางครั้งก็รอนะคะรอจับหน้าบ้านเลยนะคะจับปูนานะคะ ปูนาเยอะมากค่ะตอนนั้นมานะคะ จะผ่านหน้าบ้านตลอดนะคะ เพราะว่า น้ำจะไหลมาทางนี้นะคะ ทุ่งนาอยู่ข้างหน้านะคะ น้ำก็จะไหลออกมาทางบ้านเราเอาเตรียมไว้ล้างของนะคะเพื่อนๆเนาะ เสียดายไม่มีที่จะลองนะคะ ไม่มีที่จะลองนะคะหมดเลย ลองเต็มหมดนะคะ ไม่มีที่ไปน้ำ ก็ต้องผ่านทางนี้นะคะ บางครั้งก็เจอปลานะคะปลาดุกเพิ่มมาเยอะเลยนะคะเพื่อนๆนะคะบ๊ายบายค่ะ เอาเตรียมไว้ล้างของนะคะเพื่อนๆเนาะ เสียดายไม่มีที่จะลองนะคะ ไม่มีที่จะลองนะคะหมดเลย ลองเต็มหมดปูนานะคะ ไหลมาตามน้ำมีปลาบ้างนะคะเพื่อนๆอยู่หน้าเลยนะคะก็จะเป็นทางลงของน้ำพอดีนะคะ น้ำจะหน้าบ้านนะคะ ไหลไปตามทางนะคะเพื่อนๆเนาะ ตกแรงนะคะเพื่อนๆนะคะ ตกแรงนะคะ เสียดายก็เลยทุกคนนะคะ ตกนะคะไหลลินไหลลินเลยนะคะ เสียดายน้ำค่ะเพื่อนๆขอบคุณสำหรับคลิปนี้บางครั้งก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็จะได้จับปลากันนะคะ <laughs> ถ้าตกไม่หยุดได้จับแน่นอนนะคะ ได้จับแน่นอนปลาหน้าบ้านเลยนะคะ บางครั้งก็รอนะคะ รอจับหน้าบ้านเลยนะคะ จับปูนานะคะ ปูนาเยอะมากค่ะตอนนั้นมานะคะ จะผ่านหน้าบ้านนะคะ ก็พอดี เต็มแล้วค่ะ เต็มแล้วนะคะ เต็มแล้วก็ เลยนะคะ ไหลเมื่อวานตกหนักมากเลยนะจ๊ะเพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะ บางครั้งก็จะมีรองน้ำใส่กระมังมาใช้นะคะเพื่อนๆเนาะ เที่ยวทางนี้ตลอดนะคะเพื่อนๆ ยายมีก็ตลอดนะคะ เพราะว่า น้ำจะไหลมาทางนี้นะคะ ทุ่งนาอยู่ข้างหน้านะคะ น้ำก็จะไหลออกมาทางบ้านเราตลอดนะคะ เพราะว่า น้ำจะไหลมาทางนี้นะคะ ทุ่งนาอยู่ข้างหน้านะคะ น้ำก็จะไหลออกมาทางบ้านเราลงไปข้างล่างเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่นะคะ น้ำข้างล่างจะเป็นน้ำเป็น แอ่งเลยนะคะเป็นทุกคนนะคะ ตกนะคะ ไหลลินไหลลินเลยนะคะ เสียดายน้ำค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้รับชมนะคะ ฝนตกมากเลยนะคะ เพื่อนๆช่วงนี้นะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ บางครั้งก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็จะได้จับปลากันนะคะ ถ้าตกไม่หยุดได้จับแน่นอนนะคะ ได้จับแน่นอนปลาหน้าบ้านเลยนะคะ ปูนานะคะ ไหลมาตามน้ำมีปลาบ้างนะคะ เพื่อนๆอยู่หน้าเลยนะคะก็จะเป็นทางลงของน้ำพอดีนะคะ น้ำจะเที่ยวทางนี้ตลอดนะคะ เพื่อนๆ ใจมีก็ตลอดนะคะ เพราะว่าน้ำจะไหลมาทางนี้นะคะ ทุ่งนาอยู่ข้างหน้านะคะ น้ำก็จะไหลออกมาทางบ้านเรา เอากะละมังมาลองน้ำนะคะ เพื่อนๆ พอได้เอามาล้างไม้ล้างมือหน้าบ้านนะคะ ก็พอดี เต็มแล้วค่ะ เต็มแล้วนะคะ เต็มแล้วก็หน้าบ้านนะคะ ไหลไปตามทางนะคะ เพื่อนๆเนาะ ตกแรงนะคะ เพื่อนๆนะคะ ตกแรงนะคะ